เขาเจ้าไปแหกนาขวนเบิดบ่มีคนครับมื้อนี้ เชิญชมพบกับความว่างเปล่าครับ ครับสวัสดีครับ หาทาน ขอบคุณหลายๆครับ ผู้โดยสารผมไปแหกหน้าขวนเบิดมื้อนี้ ครับขอบคุณครับ27ท่านสวัสดีครับวันแหกหน้าขวน <laughs> ผู้โดยสารผมไปจูดบั้งไฟ อยู่ยโสหรือแม่นไปอั่น แหกหน้าขวนบุ บ่มีนั่งสลอเสแลให้เบิ่งเลยมื้อนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ ที่พากันแวะมาชมช่องคนเมืองสาเกตครับ จะไปทางไหนมาทางใดครับ มาฮอดแต่มื้อเช้าเป็นทรงนี้เอาโลด ขึ้นขาขึ้นก็คือกัน บรรยากาศบขส.Roi Et อยู่ในห้องขายตั๋วรถทัวร์ ขาลงกรุงเทพครับ เช้า 9:30 เทิงบุญบั้งไฟเมืองยโส เทิงบุญแหกนาขวัญ จักสิพากันไปทางใดล่ะมื้อนี้ ผู้โดยสารผม เลยแปลนเติดอยู่แนวนี้ครับบขส.Roi Et จักแม่นไปเอาบุญบั้งไฟหรือไปแหกนาขวัญ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ 32 ท่านครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามให้ 2,535 ท่าน 35 คน แล้วก็พี่น้องที่มารับชมช่องคนเมืองสาเกต 460,000 กว่าครับ ครั้ง 460,000 กว่าครั้ง ใช้เวลาเปิดช่องมา 6 เดือน เปิด ตอนเดือนพฤศจิกา ปี 66 ใกล้ฮอดขวบแล้ว ฮอดเดือนพฤศจิกา ข้างหน้าก็สิฮอดขวบปีครับ ที่ผมเฮ็ดช่องมา เวลาที่พี่น้องมารับชมให้ ชั่วโมงการรับชม หัวก็ได้ 1,800 กว่า ใช้เวลาเฮ็ดช่องมานำหมู่เพิ่น6 เดือนครับ ครึ่งปีแล้ว <coughs> ครึ่งทางของระยะเวลาเงื่อนไขที่เขาเจ้ากำหนดให้ ปีหนึ่ง ต้องทำเวลาการรับชมให้ได้ 3,000 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ฮอด 3,000 อยู่ครับเราก็ได้ครึ่งปี เราก็ได้1,800กว่าขอบคุณหลายๆครับ เหลือเวลาเก็บเกี่ยวชั่วโมงอีก6 เดือน ได้ชั่วโมงครบจั่งสิได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มขั้นนำเขาเจ้า ช่วงนี้เป็นยูทูบเบอร์ทดลองงาน เขาเจ้าบ่ได้แต่งตั้งให้ดอกผมแต่งตั้งเอาเองครับ ตำแหน่งยูทูบเบอร์ทดลองงาน
น้ำให้จักขวดแหน่
โอ้ยรถได้ขายแม่งติดโต
มาซื้อของเลย ว่าล็อกไว้ในนี่เด้บาดบ่ออก ออกบ่ได้เด้บาด
กี่บาทลดให้หน่อย
29
ลดให้แน่
เอา
โอ้ เอาอันนี้
อยากได้หยังเย็นนี่ 20 บาทพอดีกับเงิน ฮะ แพง เอานี่ไปเอา นี่เรียกหยังมันมีละ 20 บาทอยู่หั่น ไปขอเงินพ่อไม่อีก 9 บาทไป นี่อันนี้เอา
9 บาท
นี่ 10 บาท อันนั้น 10 บาทเอาไป 20 บาทพอดี
10 บาท เอาคืนไปหนึ่งอัน ทอนมา
ทอนจักบาท
10 บาท
ทอน 10 บาทมึงก็ขาดทุนตัว
ทอน 10 บาท
ของอันละ 5 บาท อันหนึ่ง
อันนี้ 10 บาท ก็ทอน 50 บาท
กันนะ เอาอีกเร็ว มันจังบ่ได้ทอน
โอ้ย
โอ้ย กันแหม
คนจะ
มึงอย่าไปเฮ็ดหยังเงินทอนนั่น จะมาได้จังหวะ กำลังว่าสิปิด เลยบ่ได้ปิดเลยข้อย สวัสดีนกแก้ว เจ้ากินข้าวแล้วติ ให้ทักก่อนนี่ <laughs> เอาเสียดหยังก็เฮ็ด ให้ใส่สิทธิ์เต็มที่เอา กำลังว่าสิปิดขึ้นใหม่เด้ว่างั้น เดมือไปละเจ้าสอดมา เลยบ่ได้ปิด มาถือช่วงล่ำลาเนาะ เจ้ามาช่วงก็เปิดเวทีเนาะเจ้ามาถึงช่วงล่ำลาเนาะ ช่วงเขาเจ้าสิเก็บผ้าล้อมหนังเนาะ <laughs> กำลังม่วนสาดม่วนเสียว่าหั่น ปิดได้ปิดได้ <laughs> วางสัตว์เนี่ยเว้ย ครับขอบคุณครับ แก้วเก่าเก่าแก้วสตอรี่